มีน้ำท่วมมาครับผมแต่ตอนนี้หิวมากแล้วขอกินก่อนนะครับ
อ๋อ หิวไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ได้กินอะไรเลยฮะ
อ๋ออ๋อกินก่อนกินก่อนครับครับครับไม่รีบครับ
กินก่อน
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแทน
สวัสดีครับ ผมมีมีน้ำท่วมมาครับ
อ๋อเหรอบ้านน้ำท่วมเหรอ
แต่ตอนนี้ ครับผมใช่ครับแต่ตอนนี้
เป็นไงบ้างลดหรือยัง
ก็ลดแล้วครับครับผมแต่ตอนนี้หิวมากแล้วขอกินก่อนนะครับ
อ๋อ หิวไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ได้กินอะไรเลยฮะ
อ๋ออ๋อกินก่อนกินก่อนครับครับครับไม่รีบครับ
กินก่อน
กินอะไรเนี่ย
กินนมนมช็อกโกแลตครับ
อ๋อ อ๋อนมช็อกโกแลตชอบกินใช่ไหม
ใช่ครับชอบกินมากนะนมช็อกโกแลตกับน้ำอัดลมด้วย
อ๋อ น้ำอัดลมด้วยอ๋อหวานด้วยเนาะเออ เราไม่กินข้าวเหรอปกติก็กินแบบนี้เหรอครับ
ไม่ ใช่ครับกินอย่างนี้ทุกมื้อเลยครับ
กินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับทุกวันเลยครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่เป็นขนมปังครับขนมปังหน้าเนยฮะ
โอ้โห
ครับผม
ทั้งเนยทั้งน้ำตาล
ใช่ครับ
เหรอครับชอบกินเหรอครับ
ใช่ ครับอร่อยมากเลยครับอืมอร่อยมากเลยครับ
อืม <laughs> อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อนเนาะเออ
ครับผม
แต่เดี๋ยวกินกินไปด้วยคุณแม่ก็ขอขอดูผิวไปด้วยเนาะ น้ำท่วมแล้วแบบเออขอดูด้วยนะลูกนะแล้วแล้วมีน้ำอาบปะเนี่ย
ครับผม ไม่มีครับ
แล้วไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วครับ
สองวันครับ
แล้วได้ล้างหน้าไหมครับ
ล้างบ้างล้างน้ำเปล่าครับน้ำ
เออ เออเออยังพอมีน้ำดื่มเหลืออยู่ใช่ไหมครับเออเออก็ช่วงนี้ค่อนข้างลำบากหน่อยเนาะน้ำท่วมเนาะแต่ก็เออ
ครับผม ใช่ครับ
เอออร่อยเนาะเออก็
อร่อยครับ
เออเอางี้เอาเรื่องน้ำท่วมก่อนน้ำท่วมเนาะถ้าเรายังพอที่จะมีน้ำกินอยู่นี่นะก็แบ่งแบ่งน้ำเปล่าที่สะอาดเนี่ยมาล้างหน้าด้วยแต่ก็เข้าใจสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ถ้ามันมันลำบากจริงๆอะเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ลำบาก
แต่ที่มันที่มันจัดการได้กว่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหลังน้ำท่วมเนาะไอ้ไอ้ที่น้องแทนกินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตนะคะ
ครับ
อ่าทั้งทั้งขนมปัง <laughs> ทั้งหน้าเนยทั้งน้ำตาลนะครับน้องแทน
อืม ครับผม ครับ
ตัวนี้นะมันคือนมช็อกโกแลตด้วยน้ำอัดลมด้วยเนาะคือพวกนี้มันกระตุ้นทำให้สิวน้องแทนน่ะ
เป็นยังไงครับ ครับผม อ๋อ
ที่อักเสบอยู่ตอนนี้มันไม่หายสักที
ครับ อ๋อ
เนาะคือนมวัวเนี่ยนมวัวคนที่เป็นสิวเนี่ยไม่อยากให้กินนมวัวเลยน้องแทนแล้วยิ่งช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลตจริงๆมันมันดีนะมันทำให้
ครับ ครับ นะครับ ครับ
จริงๆช็อกโกแลตเนี่ยมันทำให้เราอารมณ์ดีเนาะแต่ว่าทั้งนมวัวทั้งช็อกโกแลตและทั้งน้ำตาล
ครับ
เนยนมต่างๆพวกนี้เนาะที่น้องแทนชอบกินแล้วบอกว่ากินบ่อยเนี่ย
ไม่ได้แล้ว ครับ
คือมันกระตุ้นทำให้สิวอักเสบของเราไม่หายสักทีเนาะน้องแทนแล้วก็อาจจะ
อ๋อ ครับ
ขึ้นใหม่อีกได้เรื่อยๆเนาะคือคือเออแยกแยกสองประเด็นนะน้องแทนเรื่องน้ำท่วมเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เนาะก็ก็ต้องให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้แต่ถ้าพยายามก็อย่าเอาน้ำสกปรกเนี่ยมาโดนหน้าขนาดโดนแข้งโดนขาเรายังคันไหมลูก
อ๋อว่าไม่หายสักที ครับผม ครับผม คันครับคัน
คันใช่ไหมเอออย่าให้น้ำสกปรกมาโดนหน้าเนาะก็เข้าใจว่ามันต้องทำความสะอาดบ้านเออใส่แมสใส่อะไรป้องกันอย่าให้น้ำสกปรกกระเด็นมาโดนหน้าเนาะประเด็นที่สองคืออาหารที่เราเลือกกินได้
ครับผม ครับ
แต่ว่าในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมที่เราเลือกกินไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกเราก็มีอะไรก็กินไปก่อนเนาะแต่ถ้าหลังจากสถานการณ์ปกติ พวกเนยนมขนมปัง นมวัวเนาะน้ำตาลน้ำหวานอะไรพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้กระตุ้นสิวอักเสบ
ครับ
เนาะแล้วก็ทำให้สิวที่เราอักเสบอยู่แล้วเนี่ยไม่หายสักที
ครับ
เราต้องดูแลทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกเรามีโปรแกรมที่ดีดูแลจัดการให้
ครับ
นะคะ เรามีครีมให้ใช้ที่สำคัญความสะอาด
ได้
นะหลังหลังวิกฤตน้ำท่วมก่อน เราต้องล้างมือก่อนล้างหน้า น้ำที่ล้างหน้าต้องเป็นน้ำสะอาด แต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าน้ำสะอาดหรือไม่ให้ใช้น้ำดื่มล้างหน้าเลย
ได้
นะคะ แต่เรื่องการกินที่เราเลือกได้อันอันนี้เดี๋ยว
ได้
วันนี้กินไปก่อนเนาะเพราะวันนี้น้ำท่วมกินไปก่อนแต่หลังจากน้ำท่วมเหตุการณ์ปกติแล้ว
ครับผมได้ ได้
พยายามหลีกเลี่ยง
หยุดหยุดใช่ไหม
นะลูกเนาะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลย
อ๋อ ครับ
หรือถ้าแบบ
อืมครับผม
มันมันมันต้องกินหน่อยนึงก็นานๆกินครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
เนาะเข้าใจว่ามันอร่อย เข้าใจว่าเราชอบ แต่เราต้องเลือกว่าสิ่งที่เราชอบกับหน้าเราพังเราจะเอาอันไหน เพราะว่าตอนนี้น้องแทนทำงานแล้วใช่ไหมน้องแทนคิดว่าถ้าเราหน้าใสอ่ะมันจะเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ไหมครับ
ใช่ ได้ครับ ได้ อาจจะได้ ได้มากเลย
เออเวลาเราไปติดต่องานอย่างเงี้ยน้องแทนคิดว่าเวลาเราเป็นสิวอักเสบเยอะๆอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกยังไงอ่ะ
ได้ ใช่ครับ รู้สึกไม่มั่นใจครับ เพราะบางครั้งเราแบบ มัน หน้าเรามันไม่ดี เราแบบไม่โอเค
เออ ถ้าหน้าเราใสเราก็จะได้ดูสะอาด
ใช่
ใช่ไหมเราก็จะได้ดูสะอาดแล้วเวลาเราพูดกับผู้คนเราก็จะมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลทั้งภายนอกภายในอาหารการกินความสะอาดรอบตัวเรานะมือต้องสะอาดน้ำที่ล้างหน้าก็ต้องสะอาดโฟมดีมากเลยแต่น้ำที่เราใช้ล้างหน้ามันไม่สะอาดอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ ครับผม ครับ ครับ ก็ช่วยไม่ได้
มันมันมันจะหายได้ไง
ครับผม
ถูกไหมคะเนาะถ้าเราไม่มั่นใจเวลาเราเดินทางบ่อยอย่างเงี้ยสมมติว่าน้องแทนต้องแบบไปต่างจังหวัดไปไปเป็นไปเป็นจิตรกรใช่ไหมวาดรูปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราไม่มั่นใจว่าเราที่พักเราน้ำสะอาดหรือไม่ใช่น้ำดื่มเลยน้ำดื่มล้างหน้าเลยล้างล้างมือให้สะอาดแล้วก็ล้างหน้าด้วยโฟมเนาะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับผม อืม ครับ
ก็จะช่วยได้นะแล้วก็กินอาหารที่ดี <laughs> มีประโยชน์ไอ้พวกนี้วันนี้กินไปก่อน
ครับผม ครับผมได้ให้กินได้
เนาะแต่ว่าหลังๆก็เอออ่ะงั้นกินไปก่อนกินไปก่อน
ระหว่าง ครับผม
วันนี้กินไปก่อนนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวสถานการณ์ปกติน้ำท่วมแล้วเราก็ลดให้น้อยลงเนาะแล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าแบบเออสิวเราก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะโอเคค่ะ
ครับผม
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ